เด็กหญิงวัยสี่ขวบขอพี่ดับเพลิงช่วยเปิดกระปุกออมสิน อึ้งไปตามๆกันเงินไหลออกมาไม่หยุดเฉลยยอดอึ้งกว่าตัวแค่นี้เก็บเงินเก่งมากเว็บไซต์ NetEase เผยว่ามีคลิปวิดีโอเหตุการณ์หนึ่งได้รับความสนใจเป็นวงกว้างบนโซเชียลมีเดียของจีน หลังจากเด็กหญิงวัยสี่ขวบรายหนึ่งเดินกอดกระปุกออมสินใบน้อยนำไปขอความช่วยเหลือจากพี่ๆพนักงานดับเพลิงให้ช่วยเปิดซึ่งทางพี่ๆนักดับเพลิงมืออาชีพก็มีความกระตือรือร้นที่จะช่วยหนูน้อยอย่างเต็มที่จนกระทั่งช่วยเปิดมันออกมาได้ แต่เมื่อเงินไหลออกมาไม่หยุดทำเอาหลายๆคนประหลาดใจไปตามๆกัน ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นครอบครัวนี้อาศัยในเมืองซูโจวมณฑลเจียงซูประเทศจีนพ่อแม่ของเด็กหญิงเผยว่าเงินในกระปุกออมสินดังกล่าวเป็นเงินเก็บของลูกสาวที่รวบรวมเอาไว้นานเป็นปีจนกระทั่งใกล้จะถึงช่วงเทศกาลวันตรุษจีนหนูน้อยอยากจะเปิดดูเงินด้านในแต่ก็พบว่าเปิดไม่ได้ทางครอบครัวก็ไม่สามารถเปิดได้จึงได้พาลูกสาวมาขอความช่วยเหลือกับทางเจ้าหน้าที่จากการตรวจสอบกระปุกออมสินของหนูน้อยเจ้าหน้าที่พบว่าวัสดุและโครงสร้างของมันทำให้เปิดออกได้ยากมาก โดยมันมีรูปร่างเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสทำจากวัสดุที่เป็นเหล็ก และมีความแข็งมาก มีช่องเล็กๆสำหรับสอดธนบัตรเพียงช่องเดียวนอกนั้นทุกด้านถูกเชื่อมปิดเอาไว้อย่างแน่นหนาแต่ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ยังไม่ยอมแพ้พยายามหาหนทางที่จะช่วยเปิดกระปุกออมสินของหนูน้อยอย่างสุดความสามารถเจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์การตัดและงัดขนาดใหญ่เข้ามาช่วย จนในที่สุดก็สามารถเปิดได้สำเร็จแล้ว ก็มีธนบัตรไหลออกมาเป็นจำนวนมาก และไหลออกมาอย่างไม่หยุดทำเอาทุกคนที่อยู่ตรงนั้นตกตะลึงก่อนจะมาช่วยกันนั่งนับรวมกันทั้งหมด มีประมาณ แปดหมื่น หยวน ประมาณ สี่แสนหกพัน บาทคลิปดังกล่าว สร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนบนโลกออนไลน์ โดยส่วนหนึ่ง เข้าไปชื่นชมความเป็นมืออาชีพ และความใจดีของทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่ได้ให้ความช่วยเหลือหนูน้อยอย่างเต็มที่หลายคน ก็ให้ความสนใจเรื่องที่หนูน้อยอายุเพียงสี่ขวบแต่มีเงินเก็บมากถึง สี่แสน บาทในปีเดียว